สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคน วันนี้มาพบกับวิชาการงานอาชีพ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรเราไปดูกันเลยนะครับ วันนี้นะครับเราจะเรียนนะครับเรื่องนะครับหนูดูแลต้นไม้นะครับ เป้าหมายของนะครับหน่วยการเรียนรู้นี้นะคือนะครับให้นักเรียนเนี่ยบอกวิธีการดูแลต้นไม้นะครับนะ2ใช้อุปกรณ์ในการดูแลต้นไม้ ได้ถูกต้องและปลอดภัยนะครับ แล้วก็3ตั้งใจดูแลต้นไม้นะครับ เป้าหมาย3ข้อนี้ นะครับ มันเชื่อมโยงเกี่ยวกับอะไร นักเรียนไปดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับนะเราต้องเรียนรู้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการดูแลต้นไม้นะครับ อุปกรณ์ที่1ก็คือบัวรดน้ำนะครับ ใช้สำหรับรดน้ำต้นไม้ขนาดเล็ก อันนี้คือบัวรดน้ำนะครับ ต่อไป อันนี้คือสายยางรดน้ำนะครับรดน้ำต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับนะสายยางเนี่ยไว้รดน้ำต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับ ต่อไปก็คือกระบอกฉีดน้ำนะครับ คือรดน้ำต้นไม้ขนาดเล็กนะครับนะอันนี้คือกระบอกฉีดน้ำนะครับ อันนี้คือกรรไกรตัดกิ่งนะครับนะไว้ตัดแต่งกิ่งไม้ให้สวยงามนะครับ ต่อไปก็คือกรรไกรตัดหญ้านะครับ ใช้ตัดหญ้าหรือตัดนะครับแต่งต้นไม้ที่มีนะครับ ลักษณะเป็นพุ่มนะครับนะ สุดท้ายแล้วก็มีอะไรมีดไดหญ้านะครับนะใช้ไดหญ้าหรือตัดกิ่งไม้นะครับ อันนี้ก็คือนะครับนะฝั่งอันเนี้ยกระบอกฉีดน้ำกับมีดไดหญ้าเนี่ยนะครับนะคืออุปกรณ์ที่ใช้นะครับนะใช้กับงานพืชนะครับนะงานพืชนะครับนะ ต่อไปเราไปดู นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการดูแลต้นไม้นะครับ ก็คือส้อมพรวนนะครับนะเขาเอาไว้พรวนดินนะครับนะอันนี้คือส้อมพรวนนะครับก็จะมีสามแฉกอย่างเงี้ยนะครับเขาเอาไว้พรวนดินนะครับต่อไปคือช้อนปลูกนะครับ ไว้ขุดดินตักปุ๋ยนะครับ อันนี้คือช้อนปลูกนะครับ ต่อไปคือเสียมนะครับ ไว้ขุดดินนะแล้วก็สามารถตักปุ๋ยได้ด้วยนะครับ ต่อไปคือจอบถากนะครับ ไว้ถากหญ้านะพรวนดินหรือย่อยดินนะครับ อันนี้คือจอบขุดนะครับ ไว้ขุดดินนะครับ และจอบมี2ชนิดเนาะนะครับ ไว้ขุดกับไว้ถากนะครับ ต่อไปคือพลั่วผสมนะครับ ใช้นะครับผสมดินหรือ ปุ๋ยนะครับนะ อันนี้คือพลั่วนะครับ อันนี้คือพลั่วตักนะครับ ไว้ตักดินตักปุ๋ยหรือตักทรายนะครับ อันนี้คือบุ้งกี่นะครับบุ้งกี่เนี่ยคือใส่ดินหรือวัชพืชนะครับนะใส่วัชพืชนะครับ จอบถากกับบุ้งกี่เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ใช้งานเกี่ยวกับดินนะครับนะ เกี่ยวกับดินเลยนะครับนะ อันนี้คือทั้งหมดเนี่ยใช้งานเกี่ยวกับดินหมดเลยไม่ว่าจะเป็นจอบถากบุ้งกี่พลั่วตักเสียมค้อนปลูกส้อมพรวนจอบขุดแล้วก็พลั่วเนี่ยนะครับใช้นะครับเป็นอุปกรณ์ใช้งานเกี่ยวกับดินหมดเลยนะครับนะต่อไปนะครับ การรดน้ำต้นไม้นะครับการรดน้ำต้นไม้นะครับ บัวรดน้ำบัวรดน้ำนะครับคือใช้รดน้ำต้นไม้ขนาดเล็ก หรือ พืชที่ปลูกใหม่ๆนะครับอย่างครูยกตัวอย่างอย่างคุณครูจะปลูกผักบุ้งนะครับนะผักบุ้งเนี่ยพอต้นมันเล็กๆอยู่ก็ใช้บัวเนี่ยรดน้ำผักบุ้งนะครับนะ ต่อไปสายยางสายยางเนี่ยเหมาะสำหรับรดน้ำต้นไม้ที่แข็งแรงและปลูกไว้จำนวนมากเช่นอะไรเช่นต้นไม้ต้นใหญ่ๆนักเรียนสามารถเนี่ยใช้สายยางเนี่ยฉีดใส่ต้นไม้ได้นะครับ ต่อไปกระบอกฉีดน้ำใช้ฉีดนะครับรดน้ำต้นกล้าหรือต้นไม้ที่มีขนาดเล็กมากนะเช่นอะไร เช่น ดอกกล้วยไม้เนี่ยเขาใช้กระบอกฉีดน้ำนะนี่คุณยกตัวอย่างให้นักเรียนได้ทราบเนาะนะครับ สุดท้ายแล้วนี่อันนี้ของอุปกรณ์การรดน้ำต้นไม้เนาะหากต้องใช้สายยางรดน้ำต้นไม้ขนาดเล็ก นะควร มีหัวฝักบัวที่ปลายสายยางนะครับเพื่อทำให้น้ำเนี่ยที่ฉีดออกมาเนี่ยเป็นฝอยละเอียดนะครับนะอันนี้คือ ถ้าบางคนเนี่ยใช้สายยางเนาะนะครับเขาต้องให้นะใช้หัวเป็นฝักบัวด้วยนะครับ ต่อไป การรดน้ำต้นไม้นะครับการรดน้ำต้นไม้ หนึ่งเลือกอุปกรณ์การรดน้ำให้เหมาะสมกับต้นไม้ 2. รดน้ำ ในตอนเช้าและเย็นไม่ควรรดน้ำตอนกลางวันนะครับ ไม่ควรนะเพราะแดดมันแรงมากนะครับนะบางครั้งถ้ารดน้ำตอนกลางวันอาจจะตายได้นะครับ อันบัวรดน้ำ นะครับใช้สำหรับรดน้ำต้นไม้ขนาดเล็กเห็นไหมนักเรียนเห็นในรูปไหมครับ จะมีเด็กหญิงคนหนึ่งเนี่ยกำลังปลูกต้นกล้าเลยหรือต้นผักต่างๆเนี่ยหรือผักที่มันเป็นต้นกล้าขนาดเล็กเนี่ยเขาก็ใช้บัวรดน้ำนะครับ ต่อไป สายยาง ให้สำหรับรดต้นไม้ขนาดใหญ่เห็นไหมเขารดต้นไม้ขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้นะครับนะรดน้ำต้นไม้นะครับนะที่มีขนาดใหญ่ใช้สายยางนะครับ ต่อไป ต่อมานะครับ การพรวนดินนะครับการพรวนดิน การพรวนดินเนี่ยนะครับเขาทำยังไงเรามาดูกันนะครับ เขาใช้ส้อมพรวนนะครับนะที่คุณครูกล่าวตั้งแต่แรกคือเขาใช้ส้อมพรวนเนี่ยมาพรวนดินรอบๆต้นไม้นะครับ หนึ่งนะครับเตรียมส้อมพรวนซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการพรวนดินนะครับ สองใช้ส้อมพรวนพรวนดินรอบๆโคนต้นเห็นไหมครับเห็นในรูปไหม โดยทำอย่างระมัดระวัง ไม่ให้โดนรากของต้นไม้นะครับบางคนเนี่ยนะครับพรวนดินเนี่ยเอาไอ้ที่แหลมๆเนี่ยสามอันเนี่ยแทงลงไปโดนรากมันต้นไม้อาจจะตายได้นะครับนะ มาดูนะครับการทำความสะอาด ส้อมพรวนนะครับ มันจะมี3ขั้นตอนเนาะ มาดูขั้นตอนที่3ก่อนนะครับคือ ล้างทำความสะอาดส้อมพรวนนะครับเอาเนี่ยส้อมที่มันติดดินอยู่เนี่ยเอาไปล้างน้ำให้มันสะอาดนะครับแล้วมาดับที่ มาดูนะครับเช็ดให้แห้งนะครับนะเช็ดให้แห้งนะครับนะเพราะอะไรอาจจะเกิดสนิมได้นะครับต้องเช็ดให้แห้งนะครับแล้วก็นี่เห็นป่ะเขาบอกว่า แล้วทาน้ำมันกันสนิมเห็นไหมนะครับถ้าเราเช็ดไม่แห้งแล้วมาทาน้ำมันเนี่ยมันก็จะเกิดสนิมได้นะครับสุดท้ายแล้วก็ และเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยอันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วเก็บเข้าที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไป ไปดูการใส่ปุ๋ยนะครับการใส่ปุ๋ยเขาทำยังไงเราไปดูกันนะครับ ปุ๋ยเนี่ยมันมีกี่ชนิดเราไปดูกันนะ นะครับ มาดูชนิดที่1ก่อนปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกได้จากมูลสัตว์ เช่นงัวควายหมูไก่ค้างคาวนะครับอันนี้คือปุ๋ยคอกต่อไปปุ๋ยหมัก ได้จากเศษพืชต่างๆนำมา กองหมักไว้จนเน่าเปื่อยนะครับอันนี้คือปุ๋ยหมักนะครับ ต่อไปคือ ปุ๋ยน้ำชีวภาพได้จากการนำพืชผักผลไม้สัตว์บางชนิดมาหมักนะครับกับกากน้ำตาลนะครับนี่คือปุ๋ยชีวภาพนะครับ อันนี้คือปุ๋ยเคมีนะครับปุ๋ยเคมีได้จากการสังเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ที่เป็นเม็ดๆนะครับน้ำเม็ดๆบางคนเคยเห็นเม็ดสีขาวๆสีฟ้าบ้างนะครับเอาไปหว่านในข้าวเนี่ยเห็นว่านี้คือปุ๋ยเคมีนะครับปุ๋ยนะครับปุ๋ยที่ใช้นั้นนะครับควรเป็นปุ๋ยจากธรรมชาติเช่นปุ๋ยคอกจากมูลสัตว์ปุ๋ยหมักจากพืชปุ๋ยน้ำชีวภาพ เพราะจะไม่ทิ้งสารตกค้างที่เป็นอันตรายต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับนะ ต่อไป อุปกรณ์ที่ใช้ในการนะครับในการใส่ปุ๋ยนะครับ คือช้อนปลูกนะครับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ตักดินตักปุ๋ยหรือขุดย้ายต้นไม้เล็กๆนะครับ แล้วก็ บัวรดน้ำนะครับเป็นอุปกรณ์ที่นะครับใส่น้ำเพื่อผสม กับปุ๋ยน้ำชีวภาพนะครับนะก่อนนำไปรดต้นไม้นะครับ ขั้นตอนการใส่ปุ๋ยการใส่ปุ๋ยที่ถูกวิธีควรปฏิบัติดังนี้นะครับเราไปดูกัน 1. นะครับเตรียมช้อนปลูกและบัวรดน้ำ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ในการใส่ปุ๋ย 2. เลือกชนิดของปุ๋ยตามความต้องการนะครับ อันนี้คือช้อนปลูกและเขากำลังตักปุ๋ยคอกนะครับนี่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก ใช้ช้อนปลูกนะครับตัก นะปุ๋ยโรยให้ทั่วดินรอบๆต้นไม้เลยนะครับนะ พอจะใช้ปุ๋ยน้ำชีวภาพนะให้ผสมน้ำกับปุ๋ย ตามฉลากนะครับนะจะเป็นขวดนะแล้วก็เขาตามฉลากที่แนะนำเนี่ยวิธีการใช้นะวิธีใช้ นะแล้วใช้บัวรดนะครับน้ำต้นไม้ให้ทั่วนะครับนะอันนี้คือนะการใช้ปุ๋ยน้ำชีวภาพ นักเรียนนะครับขั้นตอนการ ใส่ปุ๋ยเนี่ยมันต้องใช้ช้อนปลูกตักใช่ไหมและทีนี้เรามาดูวิธีการทำความสะอาดของช้อนปลูกนะครับ มันจะมี3วิธีคือ 1ทำความสะอาดอุปกรณ์คือเอาเนี่ยช้อนปลูกเนี่ยไปล้างน้ำนักเรียนแล้ว นะครับเช็ดให้แห้งก็คือเอาผ้าเนี่ยเช็ดนะครับช้อนปลูกให้แห้งแล้วนำ ทาน้ำมันกันสนิมนะครับไม่ให้เกิดสนิมสุดท้ายแล้วก็และเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะครับนะ ต่อไป ก็คือการถอนหรือเก็บวัชพืชนะครับวัชพืชคืออะไรนะครับวัชพืชคือหญ้าชนิดต่างๆที่ขึ้นอยู่รอบๆต้นไม้และคอยแย่งอาหารจากต้นไม้ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตช้าและต้นเล็กนะครับนะก็จะถ้าเราปลูกผักอย่างเงี้ยมันจะมีต้นหญ้าเนี่ยขึ้นมาตรงดินข้างๆนะครับมาอย่างในรูปเนี่ยเขายกตัวอย่างมีต้นกล้านะครับคือต้นสีเขียวอ่อนเนี่ยคือต้นกล้าแล้วหญ้ามันก็ขึ้นก็คือต้นสีเขียวเข้มเนี่ยเขาก็ถอนทิ้งนะครับนะ บางคนเนี่ยเขาก็ใช้ช้อนปลูกเนี่ยนะครับช้อนปลูกเนี่ยนะถอนต้นหญ้าออกนะครับหรือว่าจะพืชออกบางคนก็ใช้เสียมขุดนะครับนะดังรูปเลยนักเรียนเนาะนะครับต่อไป อุปกรณ์ ที่ใช้ถอนหรือและเก็บวัชพืชเมื่อกี้ที่คุณครูบอกไปแล้วนะครับก็คือ ช้อนปลูกเห็นไหมช้อนปลูกเนี่ยคือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ตักดินตักปุ๋ย หรือขุดย้ายต้นไม้เล็กๆเห็นไหมถ้ามีวัชพืชที่เป็นต้นใหญ่ๆเนี่ยเขาก็ใช้ช้อนปลูกเนี่ยขุดลงไปนะครับเพื่อจะเอาต้นนั้นออกมานะครับ ต่อไปก็คือเสียมนะครับเสียมเนี่ยคือเอาไว้ขุดหลุมขุดดิน และขุดถอนรากวัชพืชนะครับนะมันสามารถขุดได้นะครับ ต่อไป ขั้นตอน การถอนและเก็บวัชพืช นะ การถอนและเก็บวัชพืชควรปฏิบัติดังนี้นักเรียน นะ1เตรียมอุปกรณ์กำจัดวัชพืชนะครับ2ใช้มือดึงหรือถอนวัชพืชต้นเล็กๆออกถ้าวัชพืชต้นใหญ่ควรใช้อะไรนักเรียนช้อนปลูกหรือเสียมขุดที่รากและต้น ออกไปทิ้งให้หมดนะครับนะ ต่อไป ขั้นตอนถอนและเก็บวัชพืชนักเรียน และทีเนี้ยมันต้องใช้อุปกรณ์นะครับนะมันต้องใช้อุปกรณ์ในการเก็บวัชพืชใช่ไหมก็คืออะไรดำๆนักเรียนเห็นนะที่เขาล้างก็คือบุ้งกี่นะครับนะเพราะว่าเราใช้บุ้งกี่เนี่ยเก็บนะครับนะวัชพืชไปทิ้งใช่ไหมแล้วทีเนี้ยบุ้งกี่มันก็เปื้อนดินนะครับเขาก็เอาบุ้งกี่ไปล้างน้ำนะครับนะทำความสะอาดบุ้งกี่นะครับ และทีนี้ก็คือเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยก็คือเอาบุ้งกี่ไปคว่ำเพื่อให้น้ำเนี่ยมันขังนะครับนะอันนี้คือบุ้งกี่ ต่อไป การดูแลรักษาอุปกรณ์นะครับสุดท้ายแล้วเนาะนะครับการดูแลรักษาอุปกรณ์นะครับ เครื่องมือแต่ละชนิดเนี่ยนะครับ มีวิธีการใช้และเก็บรักษาแตกต่างกันใช่ไหมครับ หากเราใช้และเก็บรักษาถูกต้องก็จะทำให้เกิด ความปลอดภัย และเครื่องมือมีอายุใช้งานนะครับยาวนานขึ้นนะครับนะ วัตถุ อุปกรณ์เนี่ยนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นส้อมพรวนช้อนปลูกบัวรดน้ำสายยางบุ้งกี่นะครับหรืออุปกรณ์ต่างๆที่ใช้เกี่ยวกับการนะพรวนดินนะครับการเพาะปลูกเนี่ยนะครับเราต้องนะครับ รักษาให้ดีแล้วก็ให้มันปลอดภัยแล้วก็จะมีอายุใช้งานที่ยาวขึ้นนะครับ สุดท้ายแล้ววันนี้นะครับ เราได้เรียนเกี่ยวกับการดูแลต้นไม้นะครับนะ ก็ ฝากนักเรียนนะครับ ไปทำใบงานของเดือนกันยายนและเดือนตุลาคมนะครับ ให้เสร็จให้เรียบร้อยนะครับ แล้วนะครับ มาส่งในวันที่นัดหมายนะครับนะ ก็ช่วงนี้เนาะนักเรียนนะครับนะช่วงโควิด 2019 ก็ให้นักเรียนรักษาสุขภาพนะครับนะไม่ออกไปไหนนะครับ ในที่คนเยอะนะครับนะถ้าออกแล้วก็ควรใส่แมสป้องกันนะครับนะก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนักเรียนที่รับชมนะครับ ก็สวัสดีครับ